หลอนสุดสัปดาห์เรื่องทริปทะเลผีสิง สามแม่ลูกคู่นี้จะไปเที่ยวทะเลกัน นี่ลูกๆ จะไปเที่ยวทะเลอยากสนุกไหมจากการไปเที่ยวทะเลสนุกมากเลย เฮ้ยแม่ นี่ขึ้นรถเลยจ้า แม่จะพาไปทะเลนะลูก ได้ครับได้ค่ะ และทั้งสามคนนั้น ก็ได้ไปเที่ยวทะเล ทะเลที่เธอไปนั้น มันมีผีหลอก นี่ลูกห้อยพระด้วยนะ เพราะว่าทะเลที่เนี่ยมันมีผีดุนะลูก ไปไปไปห้อยพระห้อยพระ โอ้ยแม่ห้อยพระอะไร อุ้ยผีเผลอที่ไหนกันแม่ ไม่เชื่อก็ตามใจนะลูก แม่ป้องกันตัวเองไว้ก่อน แต่ถ้าเจอผีก็อย่าเรียกแม่แล้วกันล่ะ แล้ว จะมาพักสองวันนะลูก พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเล่นทะเลกันนะ ลูกๆ นี่ค่ำแล้ว เร็วๆลูกลูกลูก แม่จับมือลูกเอง แม่รอผมด้วยสิ อืม รออยู่ตรงนี้ก็ได้ รอผมด้วย รอผมด้วย รอผมด้วยสิ รอผมด้วย ผมกลัวผี ไหนอ่ะ กลัวคนแต่ที่แม่ โอ้มีจักรยานให้ปั่นด้วยอ่ะแม่ โอ้โห เย็นแล้วนะลูก กินข้าวกันก่อน ไปไปไป กินข้าวกัน ไป แม่คะ แล้วพ่อล่ะคะ อ๋อ พ่อไปทำงานต่างจังหวัดอ่ะ อีกเดือนนึงกับพ่อจะกลับมา โชคร้าย โชคร้ายจังเลยที่พ่อไม่ได้มาด้วย เฮ้ย นั่นใครน่ะ ลูกสาวของเธอนั้นก็ได้เหลือบเห็นผู้ชายหนึ่ง แต่ก็เขาแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็กินอาหารไป แม่ล้างมือก่อนนะลูก เอ้ย กินข้าวดีกว่า ยำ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 อร่อยจังเลย ลูกๆกินข้าวไหมลูก ลูกกินข้าวไหม โอ้แม่ คนเพียบเลย ทำไมคนขนาดแม่บอกว่าทะเลนี้ผี ดุทำไมคนยังมาเยอะเลยล่ะแม่ เขามาได้เพราะเขาติดพระไปลูก ลูกสองคนทำไมไม่เชื่อฟังแม่ฮะ ใส่ก็ไม่ใส่ เฮ้ยช่วยไม่ได้หรอกการว่าเจอผีหลอก อ่ะนี่ลูกสองคนไปอาบน้ำได้แล้วอ่ะนี่น้องสาวเป็นผู้ชายนะน้องจะมาดูผมอาบน้ำไม่ได้นะ ลูกไปอาบน้ำก่อนเลย โอเคครับ ว่าไงเพื่อน อยู่ที่ไหนอ่ะ ที่ทะเล งั้นเหรอ นี่ฉันบอกให้นะแม่ฉันบอกว่าผีดุโอ้ยใครจะไปเชื่อกัน ยุคนี้มันยุค ห้าจี แล้ว ตั้งแต่ ฉันไม่เล่นแล้วฉันจะไม่นอนดีกว่า เฮ้ยนอนดีกว่า
เปิดประตู
นอนดีกว่านอนดีกว่า นอนดีกว่า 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 ลูกสาวกำลังนอนอยู่นั้น ใครก็ได้ยินเสียงกอบแกบกอบแกบ มีใครเดินมา ใช่ใช่ใช่ได้ยินเหมือนเสียงใครกำลังเดินมาที่ห้องเลย อะไรเหรอลูก แม่หนูไม่เห็นใครเลยโอ้ลงมาที่ห้องหนูเลยถ้าทางดู ไม่ใช่คนนะแม่ น่าจะเป็นผีหลอก มองมาที่หนูแล้วกำลังเข้าใกล้เขากำลังเข้าใกล้แล้วแม่ เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว นี่ลูกเร็วๆผีผีผี นั่นไงผีมันกำลังจะตามมาแล้วนั่นไงผีแม่จะรออยู่ตรงนี้ลูกแม่รออยู่ตรงนี้ แม่ฉันคือผีผู้ชาย ผี ผีทะเลผีที่อยู่ในทะเล และฉันก็เลวด้วย แอะ แอะแอะ แอะ แอะ ฉันไม่เอาเด็กคนนี้ฉันจะไปกินผู้ใหญ่ แอะ แอะ แอะฉันจะไปกินแม่ผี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 แม่ผี ทำไมเขาต้องมาหลอกหลอนเราด้วยล่ะแม่ แม่รู้แล้วว่าทำไมเขาต้องมาหลอกหลอนเรา ลูกมานี่ก่อนลูกถึงน้องอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ลูกกลัว อยู่ตรงนี้นะลูกแม่จะเล่าอะไรฟัง ที่หนูบอกว่าพ่อหายไปเป็น แต่จริงแล้วพ่อก็อยู่ข้างหน้าหนูนั่นไง ฮะ พ่อเหรอ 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 นั่นพ่อเหรอ ที่แท้ก็คือพ่อนี่เองพ่อ พ่อ โอ้พ่อ พ่อโอ้คิดถึงพ่อมากเลย นี่โอ้ทำไมไม่กอดพ่อล่ะ พ่อ ไม่ พ่อ โอ้ยลาก่อนนะ แต่พ่อคงต้องไป ไปที่ที่พ่อต้องไปแล้วแหละพ่อทำไมไม่กอดแม่ล่ะ พ่อก็อยากจะกอดอยู่นะ ให้กอดเป็นครั้งสุดท้ายเถอะ ฉันรักคุณหนูก็รักคุณ ฉันต้องไปแล้วแหละพ่อเหรอใช่ลูกที่แม่ไม่บอกความลับเพราะแม่กลัวลูกจะเสียใจ ไปแล้วกลับบ้านกันเถอะลูก เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาใหม่นะลูกโอเค เอ้ยไปลูกกลับ กลับบ้านไป ลูกไม่มาเหรอ โอ้ย ลูกไม่ขึ้นมา เหรอหนูขึ้นไม่ได้อะ เห็นอะไรอ่ะ ลูกโอ้ย อืม อืมไป ไป ไปเลยลูกกลับบ้านกันเถอะ เฮ้ยจังเลย ได้ไม่เจอผีเลยผีว่ารัก รักษาเราไว้ ไปลูก ลูกไปแล้วไปแล้วไปไปไป ไปลูกไปนอนเร็วเจ้าเหมียว มาเร็วมาเร็วมามา แม่นอนเอง ไม่ไหวแล้วแม่ กลัวเลยว่า มันยังไม่เข้าบ้านอีกนะเนี่ย ไปอยู่บนดาดฟ้าดีกว่า เหงาเหงา เหงาด้วยซ้ำ ดีจังเลยนะที่หนูได้อยู่บนดาดฟ้า ถ้าหนูขึ้นไปอยู่บนหลังคาได้ก็คงจะดี จะได้ บ้างครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากเจอผีพ่อหรือผีแม่ก็เออคุณก็ต้อง ก็ต้องไม่สวมพระนะครับ และเรื่องนี้โปรดใช้ช้อนและส้อมในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ถ้าอยากเห็นผีพ่อแล้วก็ ดูนี่นะ เดี๋ยวดู เมื่อกี้ผีพ่อยังอยู่บนหลังคาไม่ใช่หรือ เอ๊ะเมื่อกี้ยังเห็นผีพ่ออยู่บนหลังคานี่หว่า โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ จบแล้ว